พัดลมเมื่อเราใช้ไปนานๆมักเกิดปัญหากดแต่ละครั้งก็ไม่หมุนไม่ว่าจะเปิดเบอร์1เบอร์2เบอร์3แกนกลางฝืดนะครับบางครั้งถึงก็ต้องเคาะสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Som a2m นะครับวันนี้เรามาชมวิธีการแก้ไขพัดลมนะครับเนื่องจากแกนกลางฝืด เราก็เปิดด้านหลังนี้นะครับ ก็จะตรงนี้ก็จะมีน็อต1ตัว ด้านบนนี้อีก1ตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มที่เรา ล็อก ดึงล็อกเวลาให้ส่ายนะครับ จะให้ส่ายหรือไม่ให้ส่ายก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ ตรงนี้เราก็จะถอดมาข้างในก็จะเป็นแบบอย่างนี้นะครับ นี่ครับ อย่างตัวนี้ก็ capacitor ตัวนี้ก็ตัวบังคับส่ายเดี๋ยวเราแกะตัวตรงนี้นะครับตัวพัด ตัวที่เข้ากับพัดลมตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะ เอาพัดลมตัวนี้ออกก่อนนะครับใบพัดออกก่อนครับ นี่ครับ เอาตะแกรงนี้ออก พัดลมนี้สามารถ ซ่อมได้หมดนะซ่อมได้ทุกส่วน นี่ครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ตัวนี้ก็จะถอดออก นี่นะมีน็อต3จุดอย่างตัวนี้เสียหายก็เราก็เคยทำมาให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับ เราแก้ไขได้ครับ แบบนี้มันไม่ได้เสียหายอะไรเลยครับแกนกลางเดี๋ยวเราถอดมาแล้วเราก็ดูกันว่ามันจะฝืดตรงไหนนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ถอดออกมา เนี่ยฮะมันก็จะมีไม่มีอะไรมากแค่นี้ฮะ เดี๋ยวเราก็จะถอดดูมีน็อตถอดด้านนี้นะครับนี่ครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวแล้วก็ถอดออกมา ดูแกนกลางแค่นั้นเองครับ เนี่ยฮะดูน็อตตัวนี้นะครับ เมื่อเราไขน็อตตัวนี้4ตัวออกหมดเลยนะครับเนี่ย นี่ครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะถอดหลุดมาได้แล้วก็จะมีน็อตตัวนี้ตัวนี้ก็จะยึดโยงกับตัวสายนะครับตัวนี้จะ เอาตัวนี้ออกตัวหนึ่ง นี่นะครับ เสร็จแล้วก็จะ ขยับออกนี่นะครับ ตรงนี้จะมีแกนด้านใน เดี๋ยวเราน็อตออกให้หมดเลย โดยที่อะไรนี้เราไม่ต้องดูแล้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย เนี่ย ข้างในนี้ก็จะเป็นขดลวด เนี่ยฮะตัวแกนเนี่ยนะ ที่มันทำให้หมุน ไม่ดีเนี่ย ตัวแกนด้านในนี้นะครับเนี่ย ไม่มีอะไรครับตรงนี้ก็จะเป็นขดลวด เนี่ยฮะตัวแกนเนี่ย เปิดแล้วไม่หมุนก็เพราะตัวนี้มันฝืดนะครับเดี๋ยวเราก็แก้ไขตัวนี้ โดยการเดี๋ยว เช็คดูแล้วก็ใช้น้ำมันหยอดนิดหนึ่งตรงนี้นะครับ ก็แค่นี้ไม่มีปัญหาอะไรมากครับ เดี๋ยวเราถอดแกนตัวนี้อีกที เราตรวจเช็คดูแล้วไม่มีส่วนไหน เสียหายเลยนะครับ มีเพียงตรงนี้นะครับตรงนี้ฝืดด้วยการใช้งานอายุการใช้งานอันนี้เดี๋ยวเราแก้ไข ด้านในเราใช้ เป็น น้ำมันหยอดเข้าไปตรงนี้ก็เช่นกันครับน้ำมันหยอดเข้าไปตรงแกนตรงกลางตรงนี้ น้ำมันหยอดเข้าไปเล็กน้อยนี่ครับ เนื่องจากอายุการใช้งานนะครับอายุการใช้งาน ของพัดลมใช้น้ำมันหยอดนิดหน่อย นี่ครับ แกนกลางนี้ก็จะหมุนได้เหมือนเดิม นี่ครับ นี่ครับ ส่วนอื่นนี้ไม่มีเสียหายเลยนะครับทุกอย่างยังใช้ได้เหมือนเดิม นี่ครับตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ตัวนี้ก็จะหมุนเลยนะ จะไม่ฝืดเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเรามาลองกันนะครับว่าจะหมุนไหมครับ เดี๋ยวเสียบปลั๊กก่อนนะครับเสร็จแล้วก็ทุกครั้งก็ต้องเสียบปลั๊กก่อน อันนี้เสียบปลั๊กแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่นะครับเดี๋ยวดูตรงบริเวณนี้เดี๋ยวกดเบอร์ 1นี่เลยครับ หมุนแล้วครับหมุนแล้วครับ กดเบอร์ 2นี่ครับ หมุนแล้วครับหมุนส่ายเหมือนเดิมแล้วครับนี่ครับนี่ตัวนี้ตัวบังคับส่าย เบอร์ 3นี่ครับ แก้ไขง่ายๆนะครับมันไม่ได้เสียอะไรมากมายไม่ได้เพิ่มอะไรเลยนะครับ พัดลมเวลาเราเปิดมันไม่หมุนแช่ไว้สัก เป็นเกือบนาทีถึงหมุนเพราะว่ามันฝืดนะครับตัวนี้มันฝืดเราก็แก้ไขแล้วครับตัวนี้แก้ไขเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองใส่พัดลมดูนะ พัดลมเวลาหมุนใส่ใบพัดนี่ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ นี่ครับเปิด ให้ดูครับ เบอร์หนึ่ง นี่ครับ ตอนนี้เบอร์หนึ่งก็เปิดเลยครับ ก่อนซ่อมนี้เปิดกดเบอร์ไหนก็ไม่หมุนนะต้องเคาะครับเคาะต้องเคาะถึงหมุนนะครับนี่ฮะ ตอนนี้หมุนแล้วครับนี่ครับ แก้ไขง่ายๆครับจากสาระดีช่อง Som a2m นะครับ มาทำให้ดูกันครับนี่ครับพัดลมหมุนเหมือนเดิม อันนี้ไม่ได้เสียหายที่ปุ่มกดนะครับเสียหายจากแกนกลางนะครับตรงแกนกลางนี้มันฝืดเนื่องจากอายุการใช้งานพัดลมตัวนี้ก็ใช้มาหลายปีเนื่องจากแกนกลางนิดเดียวครับแก้ปัญหานิดเดียวเห็นไหม สาระดีๆจากช่อง Som a2m นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Som a2m นะครับเราจะมีสาระดีๆ DIY แก้ไขได้ครับ ทุกอย่างแก้ไขได้ก็แก้ไขซ่อมได้ครับอะไรอันนี้มันอะไรไม่ต้องเสียสักบาทนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ